กล้าขึ้นอีกนิดชีวิตจะเปลี่ยนทั้งใบ เพราะความกล้าไม่ได้เกิดจากการไม่มีความกลัว แต่มันเกิดจากการเลือกเดินต่อทั้งที่ยังกลัวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันน้ำพึ่งพรทิพย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ mindset mastery ของวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความกล้าและการเลิกขี้อายค่ะ หัวข้อของเรามีชื่อว่า กล้าขึ้นอีกนิด ชีวิตจะเปลี่ยนทั้งใบค่ะ เพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ความขี้อาย ไม่ได้แค่ทำให้เราเงียบในบางสถานการณ์ แต่มันอาจกำลังปิดโอกาสดีๆ ในชีวิตเราอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสุขในใจตัวเองค่ะ หนึ่ง. ความขี้อาย มันเกิดจากอะไรจริง หลายคนคิดว่าความขี้อายคือนิสัย แต่ความจริงแล้วมันคือกลไกป้องกันตัวของสมองค่ะ เวลาที่เรากลัวการถูกปฏิเสธ กลัวโดนหัวเราะ หรือกลัวทำผิดพลาด สมองจะส่งสัญญาณว่า เงียบไว้ก่อน ปลอดภัยกว่า นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความขี้อาย แต่ข่าวดีคือมันแก้ได้ค่ะ เพราะความขี้อายไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมา แต่เป็นสิ่งที่เราฝึกจนชิน และถ้ามันฝึกได้มันก็ปลดล็อกได้เหมือนกันค่ะ เวลามีคนถามความคิดเห็นในที่ประชุม เรามักจะคิดในใจว่า พูดไปจะโดนขำไหมนะ ผลคือเราเงียบ แล้วสุดท้ายก็พลาดโอกาสให้คนอื่นเห็นความคิดของเราค่ะ สิ่งที่ควรทำ เริ่มจากพูดประโยคสั้นๆก่อนค่ะ เช่น ส่วนตัวคิดว่าแนวทางนี้น่าสนใจค่ะ หรือ ขอเสริมจากที่คุณพูดนิดนึงนะคะ พูดแบบนี้แม้เพียงครั้งเดียว มันจะสร้างความมั่นใจให้เราเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับค่ะ เวลาต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เช่น งานโรงเรียนหรือที่ทำงาน เรามักจะรู้สึกว่า ทุกคนกำลังจ้องเราอยู่ แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ไม่ได้โฟกัสเราขนาดนั้นค่ะ เขาแค่ฟังสิ่งที่เราพูด เทคนิคฝึก ซ้อมพูดหน้ากระจกทุกวันวันละสามนาที ถ่ายวิดีโอสั้นๆ ตัวเองพูดหัวข้ออะไรก็ได้ เช่น เรื่องที่ฉันภูมิใจที่สุดในสัปดาห์นี้ ดูคลิปนั้นซ้ำ แล้วชมตัวเองหนึ่งอย่าง เช่น น้ำเสียงฉันชัดดีจัง หรือ ฉันดูมั่นใจขึ้นนะ ฝึกแบบนี้ทุกวันแค่ เจ็ด วัน จะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะสมองจะเริ่มชินกับการถูกมองโดยไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปค่ะ เวลาต้องเริ่มคุยกับคนแปลกหน้า หลายคนอยากมีเพื่อนใหม่ อยากเข้าสังคม แต่ความขี้อายทำให้ไม่กล้าเริ่มค่ะ วิธีเริ่มง่ายๆ คือเริ่มจากการสบตาและยิ้มก่อนค่ะ จากนั้นลองพูดคำทักทายเล็กๆ เช่น สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ หรือ ขอโทษค่ะ ขอถามทางหน่อยได้ไหมคะ การเริ่มคุยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องสำคัญ แค่เริ่มก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่เรากำลังทำคือ การฝึกให้สมองรู้ว่า การเปิดใจไม่ได้น่ากลัวค่ะ แบบฝึกฝนเลิกขี้อายอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ ฝึกพูดหน้ากระจกวันละ สาม นาที พูดอะไรก็ได้เช่น เรื่องที่ฉันภูมิใจที่สุดวันนี้ หรือสิ่งที่อยากทำในอนาคตค่ะ ออกนอก comfort zone ทีละน้อย ถ้าเมื่อก่อนเราไม่กล้าทักใครเลย วันนี้เริ่มจากพูด สวัสดีค่ะ กับพนักงานร้านกาแฟ พรุ่งนี้พูดขอบคุณนะคะ พร้อมยิ้ม แค่นี้ก็ถือว่าออกจากขอบเขตเดิมแล้วค่ะ เขียนความรู้สึกหลังทำสำเร็จทุกครั้ง หลังจากกล้าทำอะไรสักอย่าง เขียนเลยว่า วันนี้ฉันกล้าทำสิ่งนี้ ฉันรู้สึกดีตรงนี้ มันจะช่วยให้สมองจดจำความกล้าเป็นเรื่องบวกค่ะ ชมตัวเองทุกครั้งที่กล้า อย่ามองว่าต้องทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะเก่งค่ะ แค่กล้าเริ่มก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ ตัวอย่างจริงจากชีวิตของคนที่เปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อฝน เป็นชื่อสมมุตินะคะ ฝนเป็นคนขี้อายมากค่ะ ตั้งแต่เด็กเธอไม่กล้าพูดในห้องเรียน ไม่กล้าถามแม้แต่เวลาไม่เข้าใจเนื้อหา จนโตขึ้น เธอก็ยังไม่กล้าพูดในที่ประชุม แม้จะมีไอเดียดีมากก็ตามค่ะ วันหนึ่งฝนตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเอง เธอเริ่มจากพูดหนึ่งประโยคในที่ประชุมเล็กๆก่อน เธอพูดเสียงสั่นมือสั่น แต่เธอก็พูดจนจบค่ะ หลังจากนั้นคนในทีมกลับชมว่า วันนี้พูดดีมากเลยนะฝน คำนั้นเปลี่ยนชีวิตเธอค่ะ เพราะมันทำให้เธอรู้ว่า ไม่มีใครหัวเราะเธอเลย จากนั้นเธอฝึกพูดเพิ่มวันละนิด จนตอนนี้เธอกล้าพูดบนเวทีเล็กๆ ในบริษัทได้แล้วค่ะ ฝนไม่ใช่คนพิเศษอะไร แต่เธอคือหลักฐานว่าทุกคนเลิกขี้อายได้ ถ้าเราเริ่มจากก้าวเล็กๆก่อนค่ะ สรุป และมันตรา หรือคำพูดสร้างแรงใจค่ะ ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ฉันกล้าเริ่มก็ชนะความกลัวแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ฉันกล้า ฉันกำลังเติบโตค่ะ ความกล้าเล็กๆวันนี้ จะกลายเป็นพลังใหญ่ในวันหน้าแน่นอนค่ะจำไว้นะคะ ว่าไม่มีใครกล้าตั้งแต่วันแรก ทุกคนต้องฝึกทั้งนั้นค่ะ เพราะความกล้าไม่ได้เกิดจากการไม่มีความกลัว แต่มันเกิดจากการเลือกเดินต่อแม้จะยังกลัวอยู่ค่ะ อย่าหยุดฝึก อย่าหยุดทัก อย่าหยุดยิ้ม เพราะวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจอย่างที่คุณเคยฝันไว้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืม